สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกับต้นมะค่าแต้ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน5ต้น แต่โดยความจริงแล้วมันอาจจะเป็นต้นเดียวกัน ที่แตกขึ้นมาจากตอเดิมครับ ตอเดิมคงเป็นตอที่ใหญ่ แต่ว่าถูกตัดโค่นไปแล้วก็ผุพังไปแล้วมันมีต้นใหม่ขึ้นมาแทน มะค่าแต้ก็จะมีลำต้นสีเทาอมดำ บริเวณนี้ก็มีร่องรอยของไฟป่าเข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็น อีกตอหนึ่ง แต่ตอเก่าตอเดิมนะครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ แต่อีกตอนี้เป็นตอกิ่งหรือว่าตอนางที่แตกขึ้นมาใหม่แล้วก็ถูกตัดไปอีก จะมองไม่ค่อยชัดครับส่วนตะวัน นี่คือสีของมะค่าแต้ครับออกน้ำตาลแกมดำ ป่าช่วงนี้ก็ไม่สดชื่นเท่าไหร่หรอกครับ เพราะมันเป็นป่าแห้ง มันก็เป็นไปตามฤดูกาลนะครับ หน้าฝนก็ เป็นป่าสีเขียว หน้าแล้งก็เป็นป่าแห้งๆแบบนี้ครับ เพราะว่าป่า <coughs> ขอโทษครับ ป่าบริเวณนี้มันจะอาศัยแค่น้ำฝนอย่างเดียว จะไม่มีแหล่งน้ำลำธารอะไร บางที่เขาก็เรียกต้นแต้ หมากแต้ บักแต้ มะค่าหนาม คนนิยมมาไปทำเสาเรือน ทำกระดาน เป็นไม้เนื้อแข็ง ส่วนข้างล่างที่เป็นตอตอเป็นริมๆ อันนี้คือตอเก่าดั้งเดิมเลย ครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเอามาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ